บ้านอะไรบ้านตางช่องหลบสักหูอือพี่น้องครับขับรถขึ้นเขาอุอ้ยสวยมากพี่น้องเขาน้ำหนาวครับถิยายนจ่งชาติน้ำหนาวจังหวัดเพชรบูรณ์ะอาทีกำลังจะผลขอบเขาแล้วนะครับรวม,มาจะเอขา ลงมาจากไหนก็ไม่รู้จากนู่นแล้วมั้งพี่น้องครับนู่นนหะอันนั้นผาแดงนงะคนลงมาเมื่อกี้ผาแดงผาแดงผาแดงสวยครับพี่น้องครับมาได้ครึ่งทางแล้วครับสภาพที่จะตกลงชุดขอฟ้าไปแล้วนักท่องเที่ยวกำลังทยอยกันมาครับ วันนี้อากาศร้อนนะครับไม่มันมันมันไม่มันไม่มันไม่เย็นเลยครับพี่น้องครับร้อนผมถอดเสื้อขนหนาออกมาสองหอบแล้วครับรับอากาศยิเย็นๆสหน่อยมันกลับร้อนหรือว่าผมแต่งตัวใส่เสื้อขนหนามาเยอะเกินทําให้มันร้อนครับ ครึ่งทางครับไปทางต่อครับเดินทางต่อนักท่องเที่ยวผจญภัยนะครับมาเที่ยวคนอันนี้ปากช่องว่านปากช่องกับสักครับต่อไปน่าจะเป็นสะพานห้วยห้วยตองที่ที่ส,สวยๆนะครับห้วยห้วยตอง ตอนนี้เมื่อประมาณ10ปีเนี่ยมันลดโรยสารลง,ลง,งน้งนี่เลยนะพี่น้องครับรด้ยตองเขาที่ทำเขาทีทำอกาน,นลงไปนู่นเลยครับพี่น้องครับรถบริัประจำทางจากจัดที่ทะเลกับี่ยรับผม เราต้องจอดก่อนโอ้รถเรารถกี่เขาสวยๆทางนั้นเลยครับรถเขาสวยๆทางนั้นเลยครับเอ้ยเฮ้ยอลี่อลี่ของเราย้ำฮัมบาร่าฟินดูไปดูพี่น้องอุ้ยเปลี่ยนแปลงไปเยอะเลยครับผมสิบกว่าปีผมนึกนู่นครับสวยไหมครับพี่น้องครับ ประมาณ10ปีก่อนรถโดยสารคนแกนพิษโลกวิ่งวิ่งวิ่งข้ามนี้ไปน,นู้นเลยครับผมลงไปนู่นเลยผมตอนนั้นผมอยู่ที่แม่สอดรู้สึกว่าจะมีผู้ผู้เสียชีวิตจกคันนะมาจากอาขอนแกนพิษโลกลงไปนู่นเลยครับากางคืนตอนคืนประมาณตีสองถ้าจำไม่ผิดผมอยู่แม่สอดต,ตอนนั้นนะ โอ้โหลึกมากเลยครับสะพานนี้แม่เราแต่งตัวเท่กว่าเพื่อนเลยครับพี่น้องครับแต่ว่าเป็นซุปเปอร์แมนก็ไม่ใช่แต่ว่าเป็นอะไรก็มีลุคมีเชิงครับทั้งหมวกันางนอกทั้งผ้าพันคอผู้ช้ามันหนาวออกมาจากบ้านดีสีหนาวพอมาถึงนี่ใส่ไปอย่างเงี้ยพี่น้องให้มันถึงบ้าน คอลายป้าเป็นคอลาข้างหลังเราคือจะพาห้อยตองนะครับ ก็ฝัง่งนี้จะมาจากภาคอีสานครับขึ้นทางเหนือตอน้นทางภาดหลังตรงนี้จะ,จะมาจากเหือไปภาคอีสานสลับกันครับคุณ <Okay. S 1> จะแบ่งระหว่างพชรจูรณ์กับพิษณโลกปิ <Hey. S 1> ใช่หรือเปล่าไม่แน่ใจนะครับผ่านห้อยตองครับ พี่เขาโคตรเทรเลยครับพี่น้องครับดูยี่ห้ออะไรที่ดัวนะครับออกชื่อรถกีก็เทมากเลยครับส่วนรถผมเนี่ยังมาห้าฟินโคตรเทรเลยครับไปพี่น้องครับเดินทางต่อมันได้ขึ้นทางแล้วเดี๋ยวมันจะมืดซะก่อนมันไม่มันไม่หนาวนะครับมผมจะใส่เสื้อกันนาวมา3สามสี่ตัวถอดเก็บไว้เก็บไว้ในในรถไป ท่องเที่ยวก็กอดเก็บเป็นภาพทิ้เกเลียเยเ้ยวไอ้ภาพที่มันจะตกมันจะมองไม่สวยมันกำลังสวยครับรถกำลังจดการเดินทางต่อครับเดินทางต่อเดินทางต่อรถเท่มากพี่ <laughs> ไปไหนครับนี่ โอ้เท่มากเท่มากแี่สอนผมมาจากนู่นซีสเกียรดมีตรงฟิลโลกนี่ใกล้ใกล้กลมาจากกรุงเทพแล้วไปาหารโอ้สว,วยเลยไปแม่สอนครับสสครับ,รบโสุดยอดเลยครับอันนี้เขาเรียกฮาเล่นเนะาะของจริงของแท้อาดูพี่น้องครับดูเอาโอ้มาตีสี่อ <c oughs> <c oughs> ะรถมันเยอะซีสเกียด ได้ดินทางปลอดไปครับผมมี่เข้าของคิดพยายังชาติปุ้แสดงดวงแล้นะครับออกจากออกจากไอ้ลงสับมาแล้วครับเขาขออีก3 1กิโล แลวครับมือ่าเมื่อเมื่อนผ่านน้เมื่อกี้นี้ลงากอากาศร้อนนะค,ะนครับตอนลงน้ำเมื่อกีที่อ๋อ ขาวนูเลระครับก็แต่ว่ามัน,ม,นมันอยู่อยู่ฝั่งนถนนหนึ่งผมไปไม่ได้ข้ามไปฝั่งรถมันเยอะครับเดี๋ยวขากลับจากทำธุระเสร็จเดี๋ยวผมจะแวะให้ดูขากลับนะครับ เดี๋ยวคจได้แล้นะครับถ้ากลับมาจากทัพบุรีสเสร็จเจแด้ให้ถ่ายให้ดูแต่วันนี้พื้ก่อนอนะมีแต่ขับรถผ่านครับทีนะครับรถผ่านแต่ว่าไม่เคยเข้าเข้าไปไหว้ทั้งทีครับตอนนี้เรามีโอกาสเราก็ต้องไปท่องเที่ยวมีชีวิตอยู่แล้วก็ต้องท่องเที่ยวครับ เยอะครับทั้งขึ้นทั้งลงอันนี้ถึงเขาคอแล้วนะครับเอ้ไม่ใช่เดียวเขาเรียกอะไรเขาตรงนี้

Yeah. Sure.